นายภาสกร อยู่สมบูรณ์ ผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยาพร้อมคณะทำงาน เจ้าหน้าที่สำนักการช่างสุขาภิบาลเมืองพัทยา นำรถน้ำและอุปกรณ์พร้อมฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสทำความสะอาดบริเวณโดยรอบวัดธรรมสามัคคี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งนโยบายเชิงรุกในการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด-19 นายภาสกรได้กล่าวว่านายกเมืองพัทยานายสนธยาคุณปลื้มได้ให้ความสำคัญในเรื่องของคุณภาพชีวิตของประชาชน ได้สั่งการให้คณะทำงานช่วยกันดูแลทุกสุขของประชาชน ด้วยการลงพื้นที่เยียวยาและให้ความช่วยเหลือตามลำดับ